ตอนนี้กำลังจะไปจับฉลากนะฮะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
ไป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 เร็ว จับระดับ1ระดับ2ระดับ3ก่อน
เดี๋ยวก็ยังไม่ได้ขอฟ้าเลย
ครับผม
ดูฉลากก่อนนะครับดูฉลาก
เราจะม้วนนะครับ จะม้วนได้เพื่อจับนะถ่ายกล้องไว้หน่อย
นี่เราจับอันดับผลไม่ต้องภาวนายังจับอันดับอยู่ว่าเราจะจับอันดับที่เท่าไหร่
ก่อนนะ จับก่อนจับหลัง
อ๋อ
แล้วผมจับ
ม้วนหรือพับดิม้วนม้วน
ม้วนจะมานี่พับไปเลย โอ้เข้ารอบก่อน
เข้ารอบ
เข้ารอบ
แล้ว
ทีม
เกษตรไง
เกษตรเข้าไปทีมแล้วทีม
นี่ ฝ่ายนี้ อันนั้นบัวทองหนึ่งเข้า บัวทองหนึ่งกับบัวทองหนึ่งกับบัวทองหนึ่ง
เชิญครับเชิญครับ
เชิญครับ
ผมจับอันดับก่อน ผมจับ
จำดับก่อน
จับอันดับก่อนครับ
เข้าก่อนเข้าหลัง จับก่อนจับหลังก่อนครับ
ผมจับ
ไปเดียวนะไปเดียวนะ ไม่ได้หรอกใครจับ
จับที่เท่าไหร่
มือสั่นเลยค่ะ
ยัง
สาม
โอ้โห
จับสอง บัวทองหนึ่ง
จับหนึ่งนะครับ
ดู
บัวทองนะครับ
ฉลากนะครับ
ไม่บัวทองจับคนแรกนะฮะยังไม่ได้
เข้ารอบ
หนึ่งตกรอบสอง
โอเคครับ
เดี๋ยวจับใส่ไป บัวทองจะเป็นคนที่จับหนึ่งนะผมจะให้นายกท่านจับนะครับ
เขาตัวอยู่ไหน ตัวเขาอยู่ไหน
ให้เขาเปิดก่อน
ไม่เราดับสองไม่เราดับสองมาจับปุ๊บเราเปิดเลย เราผมไม่ต้องรี จับปุ๊บเราเดินมาจับ เพราะเราจะได้รู้ไม่ต้องรู้
เอาเลยครับ
พี่เอาดิพี่เขย่านี้ก่อนครับเขย่านี้ก่อนครับเขย่านี้ครับเขย่านี้ครับ โอเคครับเปิดพร้อมกันนะครับเปิดพร้อมกัน
นายกจับให้บัวทองสองครับ
เปิดพร้อมกันนะครับนายก
นะครับยังไม่เปิดครับเปิดพร้อมกัน
เอาเธอเปิดที่
ทองสองครับ
ทุกเปิดทุกเปิด
มือจะสั่นมือจะสั่น
ท้ายมี
เอาเปิด เร็วๆดิ
คนดวงดีคน ดวงดี
เข้ารอบบอกแล้ว โอ้ เชื่อกูบอกว่าน้องฝนแม่งลัคกี้เฮ้ย
เข้าหลวง
ไหนไหนไหน
เข้าจริงเหรอเฮมั่วเปล่า
ขอ ไม่มั่วไม่มั่ว
มองไม่เห็น
เห็นยังเห็นยัง
อ๋อ
เขารอบเขารอบ
ดูว่าเฮมั่ว
เราจะพูดของหนึ่งเอาให้หนึ่งที่สุดยอด
คือตกไปสอง ใช่ที่เหลือตกรอบหมด
ไอ้ยังอูทองเซ็งเลย
ดวงเมืองมันคม
มากันดวง
ใครจับเนี่ย เราไม่ได้แย่งเลย
เฮ้ยมาไม่ได้เหรอ
เฮ้ยขอมากขอมาก
อืม
ได้ผมยิ่งพอจะไปเช้าเบียร์ด้วย
ผมทำให้
<laughs>